สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอเทคนิคง่ายๆนะฮะเป็นขั้นพื้นฐานเลยนะฮะที่ทุกคนน่าจะ มีไว้นะฮะหรือรู้ไว้นะฮะเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นการ ลบรอยนะฮะตัดเกรดจากทางชิ้นส่วนของโมเดล ก็คือจะมีคนถามผม เยอะนะฮะ ก็จะเป็นน้องๆ แล้วก็ทั้งทางของทางที่เป็นชาวต่างชาตินะเขาก็ถามมาว่า เขาดูที่ผมต่อนะฮะแล้วเขาก็สงสัยว่าเรา จัดการกับรอยตัดเกทเหล่านี้เนี่ยยังไงนะฮะ รอยตัดเกทนี้ จะเรียกว่า nub mark นะฮะ nub mark นะฮะ nub mark นะฮะ ก็จะเป็นรอยฝ้าขาวๆรอยขาวๆอย่างพวกนี้ครับที่เลือกสีเขียวมามันจะได้เห็นชัดเจนนะฮะ ก็จะให้ดูเป็น 2 ชิ้นนะฮะเพื่อจะไว้เทียบนะฮะว่า เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงโอเค อุปกรณ์ผมก็มีแค่นี้ครับ ก็จะเป็น ตะไบนะฮะก็จะเห็นว่าผม มีการใช้งานอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยรอยขาวๆพวกนี้แล้วก็ กระดาษทรายนะฮะผมก็จะไล่ไปตั้งแต่เบอร์ 400 นะฮะกระดาษทรายเบอร์ 400 เบอร์ 600 นะฮะ เบอร์ 800 นะฮะแล้วก็เบอร์ 1,200 นะครับ หรือเบอร์ 1,000 ก็ได้นะครับ คือถ้าคุณจะ ทำสีเนี่ยก็ เอาให้ถึงประมาณ 600-800 ก็พอนะฮะแต่ว่าถ้าอยากจะได้งาน แบบจบเลย เคลียร์ๆสวยๆใสๆก็ ขัดด้วย 1,200 อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คลิปนี้ก็จะขอแบบสั้นๆครับง่ายๆไม่อยากยุ่งยากนะฮะ กลัวยาวไปเดี๋ยวจะดูกันไม่จบอ่ะ ชิ้นนี้ก็คือลักษณะแบบนี้นะฮะจะเห็นรอยขาวนะฮะทั้งสองชิ้นเลยเนาะ เริ่มแรกนะฮะเราก็ตะไบนะครับ ตะไบไปก่อน อ่ะ จริงๆเนี่ยแค่ตะไบนี่ก็เกือบจะหายแล้วนะเนี่ย แต่ทีนี้ มันจะไม่เรียบร้อยเห็นไหมฮะ มันจะยังไม่เรียบร้อย เราก็ต้องมา ใช้กระดาษทรายนะครับ ทำให้มัน เรียบมากขึ้น อันนี้ก็จริงๆก็จะใช้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะผมขอฉีก ก็ยังไม่เรียบใช่ไหมเราก็ ไล่ทีละสเต็ปไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ เบอร์ 800 ต่อไปนะฮะ คือสำหรับ อันนี้มันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า compound นะฮะ compound มันก็นิยามของมันก็น่าจะเป็นกระดาษทรายแบบเหลวมั้งฮะ ก็ไว้ใช้ขัดงานได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะมีใช้ให้ดูนะฮะ compound โอเค โทษที อันนี้เราใช้เบอร์ 800 ขัดอยู่นะฮะ ก็น่าจะ เห็นชัดแล้วว่ามันเกลี้ยงกว่าเดิมนะ แล้วก็ถ้าจะให้งานสวยๆจบเลยก็ เอาแบบละเอียด 1,200 นะฮะ ขัดเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้มันก็จะเกือบถ้าขัดดีๆเนี่ยมันจะเงาเลยนะ เดี๋ยวเทียบอีกชิ้นหนึ่งก็จะเห็น เห็นไหมครับ เงาเลยเห็นไหม ขอปรับกล้อง เห็นชัดขึ้นไหม เห็นไหมครับว่ามันเงาเลย อีกฝั่งหนึ่ง คือเราเอานิ้วสัมผัสเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามัน ไม่มีรอยแล้ว แต่เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันยังมีขาวๆอยู่ ในกล้องมันชัดเจนมากเลย แต่มองนอกกล้องมันมองไม่ค่อยชัดนะ สงสัยเป็นเพราะแสง แต่เอานิ้วลูบแล้วเนี่ยไม่มีแล้ว ไม่มีรอยสาก นิ้วลูบไม่มีรอยสาก มาเทียบกัน เห็นไหมฮะ โอเค ผมเอามาขัดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ ก็จะเห็นนะครับว่าความแตกต่างมัน เสียใจที่กล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ กล้องมันไม่ชัดมากเลย อยากให้กล้องเห็นชัดๆมากกว่านี้ มันก็ไม่ชัดอ่ะ มันโฟกัสได้แค่นี้เองอ่ะ เห็นไหม ซูม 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 เห็นไหมฮะว่าความแตกต่างมันมีไหม ที่เห็นขาวๆนี่ <laughs> คือมันอยู่ข้างในลึกมากแต่เอานิ้วลูบแล้วเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ แต่ก็ยังเห็นรอยขาวอยู่ ก็สุดท้ายก็ต้องจบด้วย ถ้าใครเอาไปทำสีก็ ทาได้เลยนะ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือคร่าวๆนะฮะ ที่ ผมเอามาขัดให้ดู ตอนแรกก็กะว่าจะทำอีกชิ้นหนึ่งด้วย ก็ ขั้นตอนมันก็เหมือนกันนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ จริงๆแล้ว ถ้าผมลงงานจริงเนี่ยผมจะใช้ อาร์ตไนท์นะฮะ หรือก็คัตเตอร์นะ เกลี่ยๆมันไปก่อนแค่นี้ครับ มันก็จะ โอเคแล้วนะฮะ แต่อันนี้ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะ โดยการใช้ตะไบแล้วก็กระดาษทรายนะฮะ ก็จะทำให้ชิ้นงานนะครับ เหมาะกับการทำสีมากยิ่งขึ้นนะฮะ เพราะว่าชิ้นส่วนนะบางชิ้นเนี่ยเราได้ขัดด้วยกระดาษทรายแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นการ สาธิตให้ดูนะฮะว่าวิธีการทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยของเราเนี่ย มันเรียบ นะฮะ แล้วก็กำจัดรอยสีขาวนะ ได้อย่างไรนะฮะ ด้วยวิธีใดนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำติชมนะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ